สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ผมเชื่อว่ามีผู้เล่นสายฟรีจำนวนมากกำลังดูคลิปนี้อยู่ แล้วสงสัยว่าทำไมตู้อาวุธถึงไม่น่าเปิด แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ทุกตู้อาวุธที่ไม่น่าเปิด จริงๆก็ยังมีตู้อาวุธที่น่าเปิดอยู่ แล้วเราจะดูยังไงล่ะว่าตู้ไหนน่าเปิดหรือไม่น่าเปิด เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ หัวข้อแรกครับทำไมสายฟรีถึงไม่ควรเปิดตู้อาวุธ เราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าอาวุธเนี่ยมีไว้ใช้กับตัวละคร หมายความว่าถ้าคุณมีแต่อาวุธแต่ไม่มีตัวละครเท่ากับว่ามันไร้ค่าครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีตัวละครยกตัวอย่างเช่น คุณมีอายากะ คุณเนี่ยต้องการที่จะรีด damage ไว้ให้มากที่สุดเท่ากับว่าคุณเนี่ยจะต้องเปิดอาวุธประจำตัวหรืออาวุธห้าดาวของตัวละครนั้นๆ แต่ว่าในตู้อาวุธเนี่ยเราสามารถหลุด rate ได้ทั้งหมดสองรอบครับ เฉลี่ยเนี่ยตู้อาวุธเนี่ยจะออกประมาณ roll ที่เจ็ดสิบนะ ซึ่งหมายความว่าการหลุด rate สองรอบเท่ากับว่าเราเนี่ยต้องเสียไปถึงสองร้อยสิบ roll เพื่อที่จะได้เอ่อออกการันตีหนึ่งครั้ง ซึ่งแน่นอนครับว่าการเก็บ roll ถึง สองร้อยสิบ roll สายฟรีจำเป็นที่จะต้องเก็บขั้นต่ำถึงสามเดือน ถ้าเกิดว่าเราดันได้อาวุธที่เราไม่ได้ใช้ขึ้นมาเนี่ย มันเสียหายหนักมากครับ หัวข้อที่สองครับ ความน่าเปิด เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวอาวุธเนี่ยมันน่าสุ่มขนาดไหน ผมทำเกณฑ์ออกมาง่ายๆแล้วครับ ก็คือเราเนี่ยจะต้องดูก่อนว่าเราจะสุ่มให้ใครครับ โดยที่เกณฑ์เนี่ยจะออกมาเป็นอาวุธห้าดาวที่เราต้องการเนี่ยหนึ่งชิ้นจะมีค่าเท่ากับหนึ่งคะแนน อาวุธห้าดาวอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยที่สามารถใช้ได้ในทีมเหมือนกัน สมมุติว่าในตู้นี้มีทั้งหอกโฮมะแล้วก็เอ่อดาบวูฟ แล้วสมมุติว่าคุณเนี่ยมีทั้งตัวของหูเต๋าแล้วก็มีทั้งตัวอะไรก็ได้ที่สามารถใช้ว่าดาบวูฟได้เนี่ยเท่ากับว่าตู้นี้คุณได้ไปอีกหนึ่งคะแนนครับ แล้วก็ตัวของตัวอาวุธเนี่ยอาวุธสี่ดาวเนี่ยมันดีเท่ากับว่าได้ไปอีกหนึ่งคะแนนครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ครับ สมมุตินะครับว่าสมมุติเนี่ยคุณกำลังเอ่อจะเปิดตู้กาชาของอิโตะเท่ากับว่าคุณเนี่ยต้องการอาวุธที่มีชื่อว่า Red Horn Stone Treasure ที่อยู่หน้าตู้นี้ แต่ว่าอาวุธอีกชิ้นเนี่ยที่เป็นห้าดาวเนี่ยคือ Skyward ซึ่งคุณดันไม่ได้ใช้ในทีมของคุณก็ดันไม่มีตัวอะไรได้ใช้เลย แล้วแถมอาวุธสี่ดาวเนี่ยยังมีชิ้นโง่ๆอย่างดาบของ The Bell อีกนะครับ เพราะงั้นเนี่ยตู้นี้ก็จะมีมูลค่าเท่ากับหนึ่งคะแนนนั่นเอง ตัวอย่างต่อมานะครับ สมมติเนี่ยคุณกำลังจะเปิด Staff of Homa มาให้หูเต๋า แล้วในทีมของคุณเนี่ยดันไม่มีใครที่สามารถใช้ดาบ Wolf Gravestone ได้ แต่ว่าอาวุธสี่ดาวเนี่ยมันดี เท่ากับว่าตอนเนี้ยเรามีในทางด้านของอาวุธที่ดีของหูเต๋า แล้วก็อาวุธสี่ดาวที่ดีครับ หมายความว่าตู้นี้เราจะได้ทั้งหมดสองคะแนนครับ ตัวอย่างถัดมาครับจะเป็นตัวอย่างที่ได้สามคะแนนนั่นก็คือ สมมุติว่าผมเนี่ยกำลังจะสุ่มเซียว แล้วในตู้เนี่ยมีทั้งตัวของหอกเจดแล้วก็ Calamity Cooler ซึ่งตัวของทั้งสองอันนี้เนี่ยสามารถใช้กับเซียวได้ รวมกันเนี่ยได้สองคะแนนแล้ว แล้วตัวอาวุธสี่ดาวก็ดันเป็นอาวุธที่ดีอีก หมายความว่าตัวอาวุธของตู้นี้เนี่ยเราจะได้ไปทั้งหมดสามคะแนนนั่นเองครับ สรุปสายฟรีควรจะเปิดอาวุธในกรณีไหนคำตอบก็คือสองคะแนนขึ้นไปครับ จะมีความคุ้มในการเปิดอย่างมาก แต่มันก็อยู่กับคุณด้วยนะครับว่าคุณจะรับได้หรือเปล่าเวลาที่อาวุธเนี่ยมันหลุดได้ชิ้นอื่นที่คุณไม่ได้ใช้ แล้วก็มันจะคุ้มหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันจะเสียเวลาในการดอง roll ของคุณไปมากขนาดนั้นแลกกับอาวุธห้าดาวเพียงชิ้นเดียวที่เอามาใช้กับตัวละครที่สามารถใช้อาวุธสี่ดาวได้เหมือนกัน และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับคลิปใหม่ของผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ บายจ้า